สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชนชมรถบ้านสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับพร้อมใช้อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายรถบ้านแท้แน่นอนโตโยต้าคล o l l a a แ t นตินะครับเครื่องพันหกเกียร์ออตโ,ตโต้ตัว G ปี2010นะครับชมไม่่าเช่นนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับตัวนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มินบุรี มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทผ่อน3,600บนท้ดยประมาณผ่อนได้6ปีนะครับรถครบจบแน่นอนนะครับ169,000บาทนะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพิกวํมจมน้ำแต่อย่างใดนะครับไม่แท้ประมาณ200,000กิโลเมตรนะครับสีสวยสภาพดีอึดถึกทนดูแลง่ายอะไหลมีแท้เทียบเทียมหาใช้ง่ายสบายใจแน่นอนนะครับกว้างนั่งสบายครับรุ่นนี้เป็นดิส หน้าดิสหลังเลยนะครับเป็นตัวท็อปปี2010นะครับชมไ่น่าเช่นะครับตัวนี้ชมเช็คตัวรถทดลองขับมินบุรีมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับภายในระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายกว่าปรับไฟฟ้านี่เลยครับสวยสมบูรณ์นะครับเป็นเบาะหนังนะครับสภาพโดยรวม ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับถ้าท่านกำลังหารถใช้งานผ่อนชิวๆเน้นใช้งานอึดถึกทนกว้างนั่งสบายดูแลก็ง่ายใช้ก็สบายใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ1 6 9 0 0 0บาทนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับการันตีการจัดส่งการันตีการจองมัดจำรับได้หมดครับรับรองว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับท่านเครดิตดีเอาไปใช้งานก็ได้นะครับผ่อน3 6 0 0โดยประมาณนะครับใครเครดิตดีนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับ ครบจบเอาไปใช้งานนะครับเน้นเลยนะครับว่าอึดถึกทนดูแลง่ายใช้ได้สบายใจใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับประหยัดเลยนะครับไม่แรงไม่แพงนะครับราคาไม่ถึง2 0 0 0 0 0ผ่อนก็ไม่ถึง4 0 0พฉะนั้นใครที่สนใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางถ้าท่านติดตามช่องนี้และดูช่องนี้อยู่นะครับการันตีว่ารถพร้อมใช้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับโดยรวมสวยครบจบนะครับเดี๋ยวมาดูท้ายดูหน้าเดี๋ยวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยร่วมท้ายเดิมหน้าเดิมไม่เคยแก๊สไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพิกว้านะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับนี่ครับฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยนะครับสวยแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่พิจารณาโทรสอบถามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับรับรองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับฝากไว้พิจารณานะครับนี่เลยครับอันติดรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่รถสภาพพร้อมใช้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับผ่อนได้สดได้โทรเจรจามาเลยครับนี่ครับฝากระโปรงหน้าไม่เคยขันน็อตเลยครับโอ้โหงามๆกริบๆเอาไปใช้งานกันนะครับโดยร่วมสวยครบจบใช้อึดถึกทนดูแลง่ายใช้ได้สบายใจชมเช็คดูรถทดลองขับบริการจัดส่งทั่วไทยได้ครับ